ยินดีด้วยค่ะที่คุณเลือกซื้อหุ่นยนต์ของ Universal Dynamics
นี่คือหนังแอนิเมชันยอดเยี่ยมแห่งปี
เปิดโหมดการเรียนรู้ คุณต้องการ ให้ช่วยไหม รอซัมถูกตั้งโปรแกรมให้เลียนแบบทางกายภาพได้ทันที
อสูรกาย
เธอเป็นคนคุมที่นี่เหรอ ตรวจพบความก้าวร้าว เธอเรียกฉันว่า รอสก็ได้
แม่จ๋า
เธอเป็นแม่เขาแล้ว เขาต้องว่ายน้ำและบินให้ได้
บิน ฉันต้องทำไงเหรอให้ลูกห่านว่ายน้ำ
ว่ายน้ำง่ายนิดเดียว ฉันสอนให้ได้แบบที่แม่ฉันสอน ว่ายเร็ว
การประมวลผลที่เคยเกิดขึ้นบนนี้
ประมวลผลปิ๊บปิ๊บบุ๊บบุ๊บ
ตอนนี้มาจากในนี้มากขึ้น
You just might kiss the sky.
พร้อมไหม
ก็คงต้องพร้อมมั้ง
บางครั้งเพื่อความอยู่รอด เราต้องเป็นมากกว่า ที่เราถูกกำหนดให้เป็น
หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง สิบเจ็ด ตุลาคมในโรงภาพยนตร์